เรื่องของสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้นะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น Good Health Begin at Good Gut นะครับ ทุกวันนี้เรามีภาวะหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จักก็คือ leaky gut เกิดขึ้นนะครับ leaky gut ก็คือภาวะที่ลำไส้มีการดูดซึมสารอาหารที่ผิดปกติ มักจะเกิดจากเรื่องของการอักเสบเรื้อรังบริเวณนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่มักจะหายไปในภาวะ leaky gut ก็คือเรื่องของ โปรไบโอติกครับ ซึ่งเขาเป็นจุลินทรีย์นะครับ คำว่า โปรไบโอติก จริงๆไม่ได้รวมเฉพาะแบคทีเรียอย่างเดียวนะทุกคน อาจจะเป็นเชื้อราก็ได้ อย่างเช่นพวกกลุ่ม Saccharomyces ใช่ไหม อย่างเช่นพวกกลุ่ม เอ่อ พวกกลุ่ม เอ่อ ไวรัสบางกลุ่ม ซึ่งเรายังไม่รู้จักเขา เขาอาจจะเป็นตัวที่ดีกับร่างกายของเราก็ได้ เพียงแต่ว่าตัวที่เราค้นพบแล้วก็ศึกษามากในยุคนี้ที่เรารู้จักก็คือตระกูลกลุ่มแบคทีเรียครับ กลุ่มแลคโตบาซิลัส กลุ่มบิฟิโดแบคทีเรียมนะครับ เนาะ ก็จะเป็นกลุ่ม เอ่อ โปรไบโอติก ที่มีการพูดถึงกันมากขึ้นนะครับ พรีไบโอติก ก็คือกลุ่มเส้นใยอาหารที่เขาเป็นอาหารให้กับแบคทีเรีย หรือว่าจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเรานะครับ เมื่อ เอ่อ <coughs> ร่างกายของเราได้รับไฟเบอร์เข้ามา อย่างเช่นเรากินพวกกระเทียม หัวหอมนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ เรากินแอปเปิล พวกนี้เขาจะเป็นพรีไบโอติกใช่ไหมฮะ เอ่อ โปรไบโอติกที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยเขาก็จะย่อย ferment นะ เขา แล้วเขาจะได้สารตัวหนึ่งฮะที่เรียกว่าเป็น by-product มา ก็คือตัวที่เรียกว่า short chain fatty acids นะครับ อ่า ได้แก่สารพวกตระกูล butyrate propionate นะครับ ซึ่งสาร short chain fatty acid นี้เขาเป็นตัวที่มีผลนะครับกับร่างกายเราทุกๆระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบการเผาผลาญ ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบฮอร์โมนเนาะ อ่า อาหารเสริมหรือ supplement ในยุคนี้หลายๆคนก็จะได้ยินคำว่า post postbiotic มากขึ้น แต่บ้านเราอาจจะยังไม่ได้ popular มากเท่าไหร่นะครับ การที่เรามี leaky gut นะครับ ส่วนตัวก็จะ แนะนำคนไข้เสมอว่าอาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการดูแลนะครับ ห้า อาร์ ของเราเนาะ อย่างเช่น remove replace repopulate repair gut health แล้วก็ rebalance สุขภาพนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้กันนะ